สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แม่ปีน่าพามาเบิ่งผักค่ะ เป็นผักชนิดหนึ่งที่เกิดอยู่ตามธรรมชาติเด้อค่ะ สามารถเก็บไปกินได้ค่ะ เดี๋ยวแม่ปีน่าสิเด็ดให้เบิ่งค่ะ นี่ล่ะค่ะ ยอดอ่อนๆเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ ยอดของเขาประมาณนี้ล่ะค่ะ กินได้ค่ะ แล้วก็แซ่บนำนะคะเนาะ เดี๋ยวแม่ปีน่าสิเก็บไปผัดค่ะ ของเขาก็คือเก็บไปผัดใส่ปลาเค็มของอิตาลีนะคะ มันสิเป็นปลาเค็มหรือว่าปลาร้าของอิตาลีนะคะ อยู่ในขวดโหลนะคะเนาะ อู้ ยอดอวบๆค่ะ เบิ่งค่ะ กำลังงาม กำลังผัดเป็นตาแซ่บเลยค่ะนี่ หรือว่าสิเอาไปทอดใส่ไข่ก็ได้เด้อค่ะเด้อ แซ่บขนาดค่ะ นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวแม่ปีน่าสิเก็บให้เบิ่งค่ะ ของฟรีค่ะ จำชื่อมันบ่ได้ดอกค่ะ แต่ว่าหมู่คนอิตาลีเขาเจ้าพามาเก็บทุกปีค่ะ เอาไปผัดใส่ปลาร้าอิตาลี ใส่น้ำมันมะกอกจักหน่อย ปีน่าเป็นตะลุก น้ำมันมะกอกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ ยอดของเขาค่ะ ใส่น้ำมันมะกอกจักหน่อย ใส่กระเทียม ผัดลงไปเลยค่ะ เต็มหม้อแล้วค่ะ แล้วสิยุบลงเหลือนิดเดียว ใส่ปลาร้าอิตาลีลงไป ใส่พริกแห้งลงไปจัก 2 เม็ดค่ะ ผู้ใดมักเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายเอาแต่ตามใจชอบเลยค่ะ แซ่บค่ะ ขมอำลำ อยากให้ได้ลองค่ะ แล้วสิติดใจเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เบิ่งกอเดียวค่ะ กอเดียวกอบักใหญ่เด้อค่ะพี่น้องเอ๋ย โอ้ย ปีน่าฮ้อนแดดเซาแหบๆค่ะ ฮ้อนหยังลูก อากาศกำลังดีแหม ปีน่าแหม โอ้ นี่แหละค่ะ หรือเอาไปทอดใส่ไข่ก็แซ่บเด้อค่ะเด้อ เด็ดเอายอดอ่อนๆของเขาค่ะ เอาไปผัดใส่ไข่ เบิ่งค่ะพี่น้อง ผักฟรีข้างทางค่ะ แซ่บนำค่ะพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวไปเบิ่งอีกค่ะ สิมีอีกบ่ค่ะ นี่ค่ะ อีกต้นหนึ่งเขาสิเกิดอยู่นำกอหญ้า อยู่นำข้างทางจังซี่ล่ะค่ะ พี่น้อง หาเบิ่งเอาค่ะ หาเก็บเอาค่ะ โอ้ย ยอดกำลังอวบๆงามๆค่ะ เบิ่งค่ะ อุ้ย อวบงามๆค่ะ ผัดแซ่บขนาดค่ะ สะออนค่ะ ปีน่าอย่าฟ้าวไปเด้อลูก ปีน่าลูกสาวค่ะพี่น้อง นางฮ้อนแดด นางอยากเข้าบ้านค่ะ พี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวให้แม่เก็บผักก่อนลูก นี่ค่ะ ต้นของเขาก็สิเป็นแบบนี้เด้อค่ะเด้อ คันบ่มั่นใจแม่ปีน่าสิบ่กล้าเก็บไปกินเด็ดขาดค่ะ อันนี้หมู่คนอิตาลีเขาเจ้าพามาเก็บกินค่ะ สอนวิธีการทำนำค่ะ เอาไปล้างให้สะอาดค่ะ นี่คือจั่งมีฮอยคนมาเก็บอยู่ค่ะนี่ ตะปูตะปิ นี่ล่ะค่ะ เขาเจ้ามาเก็บเอา แล้วก็ไปล้างให้ดีๆค่ะพี่น้อง บ่หาหมาเยี่ยวใส่ <laughs> ไว้ใจบ่ได้ค่ะ นี่ล่ะค่ะ เก็บก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอเก็บก่อนค่ะ <coughs> จึ๊บ นี่ล่ะค่ะ ยอดของเขาค่ะ นี่ค่ะ อีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้ก็ต้นน้อยๆ บ่งามปานใดค่ะ แต่เฮาก็เก็บได้ค่ะ แต่ว่ายอดของเขาก็อ่อนๆ พอได้เก็บอยู่เด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะค่ะ เก็บไปเลยค่ะ หลายๆ นี่ก็ไปผัดแป๊บเดียวเขาก็ยุบละค่ะ ผักฟรีข้างทางค่ะ อร่อยนำค่ะนี่แซ่บค่ะ เอาเดี๋ยวปีหน้า โอ้ยสิเก็บผักปีหน้าก็แล่นลบหน้าลบหลังไหมค่ะ แล้วก็พี่น้องอิตาลีชนบทค่ะอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ประมาณนี้เลยค่ะ บรรยากาศค่ะบ่มีไผเลยมีแต่เฮาสองแม่ลูกปีหน้าเอ๋ย ไปลูกป้า พุ่นนะคะหมู่บ้านค่ะย่างออกมาเล่นออกกำลังกายมาหาเก็บผักกันค่ะมื้อนี้ เก็บผักเก็บหญ้าข้างทางค่ะ <laughs> คันบ่มั่นใจแม่ปีหน้าสิบ่เก็บไปกินเด็ดขาดค่ะ อันนี้หมู่อิตาลีเขาเจ้าพามาเก็บค่ะเฮามั่นใจเฮาก็เก็บเอาค่ะ โอเคนะคะเนาะไปละค่ะ